ดีค่ะ
วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราจะมาเรียนเรื่องเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ดูในแผนที่ประกอบนะครับ เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ประกอบไปด้วยประเทศ
ตุรกี
ไซปรัส เลบานอน หรือที่คนไทยเรียกเราเรียกว่าเอเชียตะวันออกกลางนะ ส่วนใหญ่ประเทศในภูมิภาคนี้จะเป็นทะเลทรายแห้งแล้งกว้างใหญ่ มีอากาศเป็นยังไง
ร้อน เย็นมาก
ร้อนเหรอ ร้อน อากาศจะร้อนในตอนตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนบริเวณนี้มีอากาศที่เย็นนะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะมีแหล่งน้ำอยู่ตามทรายเขาเรียกว่าโอเอซิส จะเป็นที่อยู่อาศัยของคนในสมัยก่อนและปัจจุบัน เพราะมีแหล่งน้ำ พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างทวีปเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา เป็นหนึ่งในเส้นทางสายไหมที่คนโบราณเข้ามาใช้ในการค้าขาย เป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาสำคัญสำคัญสามศาสนาของโลกได้แก่ศาสนายูดาห์หรือศาสนายูดาห์ของประเทศอิสราเอลหรือชาวยิว ศาสนาอิสลาม ซึ่งคนส่วนใหญ่ในบริเวณนี้นับถือศาสนาอิสลามส่วนใหญ่ และศาสนาคริสต์มันเกี่ยวข้องกันไงสามศาสนานี้ เดี๋ยวพอเรียนขึ้นไปชั้นมสาม มสี่ หรือมปลายได้รู้ว่าสามศาสนานี้มีส่วนเกี่ยวข้องกัน และมีส่วนที่เป็นทำให้เกิดสงคราม จนถึงปัจจุบันก็ยังมีสงครามอยู่ที่เกี่ยวข้องกับสามศาสนาหรือหลักศาสนานี้ เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณเก่าแก่ของโลก เช่นอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ในสมัยก่อนเดี๋ยวเราจะเรียนอันเรื่องนี้จะไปเรียนในหน่วยถัดไป บอกไปแล้วเป็นดินแดนเชื่อมต่อของสามทวีป ยุโรป แอฟริกา และเอเชีย อาจจะมีข้อสอบนะ ตัวนี้เหมือนมาเตรียมสอบนะเนี่ย เป็นแหล่งที่มีน้ำมันดิบสำรองมากที่สุดในโลก น้ำมันสำคัญไหม มีใครเดินมาโรงเรียนบ้าง ไม่มี ใครขับมอเตอร์ไซค์มายกมือ น้ำมันแพงไหมเดี๋ยวนี้ ปกติเติมกี่บาท สามสิบ สามสิบต้องเติมน้ำมันขวด เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นช่วงโควิด ตอนนั้นน้ำมันลงไปเหลือลิตรละเบนซินอยู่ยี่สิบกว่าบาท เติมเต็มถัง แต่ก็ไม่ได้ไปไหนเพราะไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ดีขึ้นมาสามสิบกว่าบาทแล้ว เติมน้ำมันแต่ละทีก็ไม่ต่ำกว่าสามร้อย มาโรงเรียนครูมาจากบ้าน ห้าร้อย ถ้าออกไปข้างนอกบ่อยๆก็ต้องไปกลับห้าร้อยพันหนึ่ง พูดถึงไม่ได้ไปกลับไง นอนโรงเรียนประหยัดกว่า อ่ะทีนี้เรามีองค์กรในภูมิภาคนี้จัดตั้งองค์กรเรียกโอเปกไว้ดูแลน้ำมันเดี๋ยวผมมีให้ดูมีเสียงไหมไม่มีเสียง
กรโลกให้ความสำคัญและต้องการครอบครอง
กี่นาทีนะ
มามา
ในขณะนี้หากจะกล่าวถึงทรัพยากรธรรมชาติที่ประชากรโลกให้ความสำคัญและต้องการครอบครองก็คงหนีไม่พ้นน้ำมัน แต่ทรัพยากรน้ำมันก็มีอยู่เพียงบางพื้นที่ในโลกเท่านั้น ดังนั้นเจ้าของทรัพยากรน้ำมันจากแต่ละประเทศจึงมีการรวมกลุ่มกันเพื่อผลประโยชน์และอำนาจในการจัดสรรทรัพยากรน้ำมันที่เรารู้จักกันในนามว่า โอเปก โอเปก ย่อมาจากคำว่า Organization of Petroleum Exporting Countries คือกลุ่มประเทศผู้ส่งน้ำมันเป็นสินค้าออก เป็นองค์กรนานาชาติที่จัดตั้งขึ้นเพื่อความร่วมมือทางด้านนโยบายน้ำมันและช่วยเหลือด้านเทคนิค อีกทั้งยังช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจแก่ประเทศสมาชิกโอเปกด้วย โอเปกเป็นองค์กรร่วมของรัฐบาลระหว่างประเทศ เริ่มก่อตั้งขึ้นในการประชุมที่กรุงแบกแดด ประเทศอิรัก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โดยมีสมาชิกทั้งหมด ห้า ประเทศ ได้แก่ อิหร่าน อิรัก คูเวต ซาอุดิอาระเบีย และเวเนซุเอลา ต่อมามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก แปด ประเทศ ได้แก่ ประเทศกาตาร์ อินโดนีเซีย ลิเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แอลจีเรีย ไนจีเรีย เอกวาดอร์ และกาบอง ในช่วง ห้า ปีแรก โอเปกมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จึงย้ายที่ทำการไปที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย
วิหรือนาที
วัตถุประสงค์ของการรวมตัวกันเป็นองค์กรโอเปก
วิหรือนาที
องค์กรโอเปกรวมตัวกันเพื่อเป็นตัวกลางในการประสานงานนโยบายน้ำมันระหว่างประเทศผู้ผลิตน้ำมัน ก่อให้เกิดการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างเศรษฐกิจและรักษาระดับความสม่ำเสมอในการผลิตปิโตรเลียม เพื่อให้เพียงพอต่อตลาดโลก โดยผู้ผลิตจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นธรรม การทำงานของกลุ่มประเทศสมาชิกโอเปก โอเปกจะมีการจัดประชุมสุดยอดผู้นำโอเปกขึ้น เพื่อให้ประเทศสมาชิกหารือกันในการกำหนดนโยบายผลิตน้ำมันให้สอดคล้องกับความต้องการในตลาดโลก และร่วมกันกำหนดราคาน้ำมันที่เป็นธรรมต่อผู้ผลิตและผู้ซื้อ การประชุมเพื่อกำหนดนโยบายดังกล่าว ก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าจะได้รับน้ำมันตามความต้องการอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการประชุมอื่นๆตามระดับความสนใจของประเทศสมาชิก ได้แก่ การประชุมของผู้เชี่ยวชาญด้านปิโตรเลียมและด้านเศรษฐศาสตร์ การประชุมของผู้แทนระหว่างประเทศ และการประชุมของคณะกรรมการด้านสิ่งแวดล้อม ถึงแม้ว่าการรวมกลุ่มของโอเปกนั้นจะก่อให้เกิดผลประโยชน์แก่กลุ่มประเทศสมาชิก แต่ในทางกลับกันการตั้งองค์กรโอเปกก็ส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆทั่วโลก เพราะว่า โอเปกเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวที่มีอำนาจในการกำหนดราคาและปริมาณการผลิตน้ำมัน จึงเป็นเหมือนการผูกขาดตลาดการค้าน้ำมันโลก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับกลุ่มโอเปก ด้านการค้า ประเทศไทยได้นำเข้าน้ำมันจากกลุ่มประเทศสมาชิกโอเปกและได้ส่งสินค้าออก ซึ่งได้แก่ ข้าวโพด ข้าว เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย และเครื่องหนัง ไปยังประเทศเหล่านี้ด้วย ด้านแรงงาน ประเทศไทยได้จัดส่งแรงงานเข้าไปทำงานในกลุ่มประเทศสมาชิกโอเปกเป็นจำนวนมาก รัฐบาลไทยจึงจำเป็นที่จะต้องติดตามและให้ความคุ้มครองช่วยเหลือแรงงานเหล่านี้ และในด้านการเมือง มักเป็นความสัมพันธ์ทางด้านการทูตและการเยี่ยมเยือนเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีของผู้นำประเทศ เป็นอย่างที่ทราบกันดีว่าในปัจจุบันโอเปกได้กลายมาเป็นองค์กรระดับโลก เพราะมีสินค้าเศรษฐกิจที่สำคัญ นั่นก็คือน้ำมัน ซึ่งเป็นสินค้าที่ทั่วโลกต้องการเป็นอย่างมากในตอนนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอเปกจะสามารถควบคุมการส่งออกน้ำมันให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดโลกได้เป็นอย่างดี
เห็นไหมว่าราคาน้ำมันตลาดโลกเราไม่ได้เป็นคนกำหนดเอง ประเทศไทยไม่ได้กำหนดราคาน้ำมันว่าจะจะต้องขายได้ราคาเท่านี้ บางครั้งคนถามว่าเราทะเลาะกันเคยสงสัยว่าทำไมบ้านเราน้ำมันแพงกว่าประเทศมาเล เขาเรียกว่าคุณภาพน้ำมันเกรดน้ำมันมันต่างกัน ทำไมปตท.บริษัทที่เป็นของคนไทยทำไมจะต้องมีประมูลแหล่งน้ำมันต่างๆเราไปประมูลแหล่งน้ำมันต่างประเทศเพราะอะไรเพราะเพื่อดึงราคาน้ำมันเพื่อได้มีส่วนหนึ่งผู้ผลิตดังนั้นราคาน้ำมันเราจึงไม่ได้กำหนดเอง จากการกำหนดหรือการกำหนดปริมาณการผลิตทำให้กลุ่มประเทศในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ได้กำไรจากการค้าน้ำมัน มาใช้ใช้ในการพัฒนาประเทศ ปี สองพัน เท่าไหร่ต่อจากรัสเซีย กาตาร์ไหมจะเป็นเจ้าภาพบอลโลกสนามฟุตบอลเขาติดแอร์ นี่คือเรื่องจริงทำแล้วด้วย ทีแรกประเทศยุโรปแบนว่าถ้าเกิดไปเตะในตะวันออกกลางหรือเอเชียตะวันตกเฉียงใต้อากาศมันร้อนเจ้าภาพบอกไม่ใช่ปัญหา ทำสนามบอล ทำหลังคาติดแอร์ในสนามบอล เพื่อปรับอุณหภูมิในสนามบอลให้มีอุณหภูมิปกติไม่ร้อนเกินไป นะนี่ความรวยของเขา เป็นความรวยส่วนหนึ่ง ผู้ชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามประกอบด้วยสองชนชาติคือชนชาติอาหรับกับเปอร์เซียกับชนชาติยิว แต่ภูมิภาคนี้ ปัญหาอย่างหนึ่งของภูมิภาคนี้คือยังมีสงครามอยู่เรื่อยๆจุดกำเนิดคุณจะเอาจุดกำเนิดเริ่มต้นของสงครามเล็กๆมาให้ดูก่อนไม่เล็กหรอกใหญ่เลยแหละเป็นสงครามระหว่างประเทศ ที่เป็นปัญหาถึงทุกวันนี้ มันเริ่มจากจุดนี้
นะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงครับภูมิภาคตะวันออกกลางดินแดนที่อยู่แถวๆระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนดินแดนที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นทางเสือผ่านของมหาอำนาจทางการทหารมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์และเจริญรุ่งเรืองเป็นหนึ่งในอู่อารยธรรมของโลกยังคงฝุ่นตลบนะฮะจากผลพวงแห่งสงครามอยู่นะครับก็จำต้องช็อกแหลกกันอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อชาวยิวซึ่งอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าปาเลสไตน์ได้ประกาศเอกราชก่อตั้งประเทศอิสราเอลขึ้นมา ถอยกลับไปครับที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ World War Two โอเคนะฮะมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวโดยนาซีเยอรมันจำได้ไหมครับนะนั่นแหละครับเมื่อสงครามเลิกนะฮะก็เลยมีชาวยิวเป็นจำนวนมากนะฮะที่รอดชีวิตมาได้ตัดสินใจเดินทางออกจากยุโรปครับเพราะคิดว่ากลืนเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยหลอนกลับมายังปาเลสไตน์นะครับเหตุที่หวยมาตกที่ปาเลสไตน์เนี่ยไม่ใช่เพราะเขาเนี่ยหลับตาจิ้มกันนะครับแต่เป็นเพราะชาวยิวมีความเชื่อนะครับว่าดินแดนปาเลสไตน์เป็นดินแดนพันธสัญญาที่ตามพระคัมภีร์พระเจ้าเนี่ยได้มอบให้กับชนเผ่าอิสราเอลครับและดินแดนแห่งนี้ชาวยิวมีสิทธิ์ชอบธรรมที่จะอาศัยอยู่ครับอันที่จริงนะครับชาวยิวเนี่ยก็ทยอยทยอยกลับไปซื้อจับจองที่ทางในปาเลสไตน์กันมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับแต่การย้ายครั้งใหญ่นะที่มากันแบบเยอะๆในสไตล์การอพยพหรือ Exodus เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ที่รกร้างว่างเปล่านะครับมันมีคนอยู่แล้วก็อยู่กันมานมนานแล้วด้วยคนที่อยู่กันตรงนั้นเนี่ยก็คือชาวปาเลสไตเนียนนะครับซึ่งเป็นอาหรับนั่นเองครับตะวันออกกลางเนี่ยนะครับก็เป็นอาหรับกันเกือบทั้งนั้นแหละครับยกเว้นอิหร่านครับซึ่งเป็นชาวเปอร์เซียครับเอ่อจะว่าไปเรื่องชนเผ่าต่างๆเนี่ยเอาไว้ว่ากันวันหลังแล้วกันนะครับมันยาวครับทีนี้นะครับพอชาวยิวแห่กันมานะครับประเทศอาหรับรอบๆเนี่ยก็หน่อยดีครับว่าเฮ้ยอยู่ๆเนี่ยพวกเองจะยกกันมาแล้วประกาศตั้งประเทศกันตรงที่พวกข้าอยู่กันเนี่ยนะแล้วมันจะดีเหรอวะ ยิ่งนี้แหละครับคุณผู้ชมที่รักของผมครับสงครามนะจึงปะทุขึ้นมาครับโดยชาติอาหรับรอบข้างนำโดยอียิปต์ซีเรียจอร์แดนเลบานอนและอิรักนะฮะก็เปิดฉากโจมตีประเทศอิสราเอลนะครับในสงครามที่เรียกว่าสงครามอาหรับอิสราเอลในปี หนึ่งเก้าสี่แปด หรือปีพศสองสี่เก้าหนึ่ง หรือราวหกสิบกว่าปีที่แล้วครับแต่ว่านะครับการที่จะทำสงครามถล่มยิวนะครับโดยมีชาวปาเลสไตน์ซึ่งเป็นอาหรับอยู่ในดินแดนนั้นเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับมันก็น่าเป็นห่วงคนปาเลสไตน์ครับว่าจะโดนลูกหลงเป็นอันตรายได้นะครับดังนั้นครับเหล่าพี่เบิ้มอาหรับทั้งหลายนะฮะเขาก็เลยบอกน้องปาเลสนะครับว่าพวกนายอพยพออกมาก่อนเลยนะเดี๋ยวเฮียเนี่ยถล่มมันก่อนถล่มเสร็จปุ๊บบ้านว่างเนี่ยนะพวกนายค่อยกลับเข้าบ้านออกแนวๆคล้ายๆกับตอนที่เราอพยพหนีน้ำท่วมกันเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วครับชาวปาเลสไตน์ เจ็ดแสน กว่าคนนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้อพยพครับมาตั้งหลักรออยู่ที่ประเทศจอร์แดนครับ เจ็ดแสน กว่าคนนะครับแล้วเหล่าพี่เบิ้มอาหรับนะฮะก็รวมตัวกันสหบาทารัฐอิสราเอลแบบประเภทที่ว่ามึงไม่น่ารอดนะครับ แต่ด้วยเหตุผลอันใดครับทำให้น่าฟันธงนะครับ ปรากฏว่าเอาไม่ลงครับพี่น้อง จากที่กะจะถล่มอิสราเอลนะครับให้ราบหาสูญนะครับสุดท้ายครับผลกลายเป็นว่าอียิปต์ครับยึดเอาพื้นที่ส่วนที่เขาเรียกกันว่าฉนวนกาซาไว้ได้ครับจอร์แดนครับยึดส่วนที่เรียกว่าเวสต์แบงก์ซึ่งไม่ใช่ธนาคารทางทิศตะวันตกนะครับแต่หมายความว่าดินแดนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนครับคำว่าแบงก์เนี่ยแปลว่าริมฝั่งแม่น้ำนะครับส่วนรัฐอิสราเอลครับสถาปนาพื้นที่ที่เหลือไปจรดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นประเทศอิสราเอลครับแล้วชาวเราทั้งหลายครับก็เปิดการเจรจาเซ็นสัญญาสงบศึกกันเสร็จสรรพครับ ในที่สุดในที่สุดเราก็มีสันติภาพกันสักที โอ้ เอ้ยแต่ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับพี่น้องครับไอ้เจ็ดแสนคนที่อพ
ยังไม่จบมันเป็นแค่ช่วงแรกนะ อย่างที่บอก แล้วชาวปาเลสไตน์ที่อพยพไปทำยังไง จากนั้นก็เป็นปัญหารุงรังมาอีก เมื่อจอร์แดนก็ไม่ต้องการให้ปาเลสไตน์อยู่ในพื้นที่ตัวเองเหมือนกัน เพราะกลัวอะไรเพราะกลัวเขาแบ่งพื้นที่ตัวเองแยกประเทศอีก มีปัญหาต่อมาต่อมามีสงครามอีกรอบหนึ่งเขาเรียกว่าสงครามโยมคิปู เดี๋ยวเราจะไปเรียนในประวัติศาสตร์สากลต่อไปอีก นี่คือจุดเริ่มต้นก่อน ก็คือว่าชาวอาหรับในพื้นที่ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ต้องการให้มียิวอยู่ในพื้นที่ เพราะยิวนับถือศาสนา ยูดายย้อนไปให้ดูนะ อ่า มันจึงเป็นความเชื่อมโยงผูกพันมาทั้งยูดายอิสลามคริสต์เพราะอะไร เพราะจุดกำเนิดหรือหลักต้นๆของสามศาสนานี้คือจุดเดียวกัน แต่ ตีความหรือนับถือผู้นำศาสดาต่างกันแค่นั้นเอง ทีนี้ ให้แต่ละกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่ม แต่ละคนเนี่ย กลุ่มที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ ตามหัวข้อเรียงกันเลย ให้แต่ละคน ระดมความคิดหาข้อมูล ของแต่ละหัวข้อมา และเตรียมตัวแทนนำ